นะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ก็ไม่ได้ทำงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้ มาเฝ้าหัวค่ะ
มีตัวตายตัวแทนใช่ไหมครับ
<laughs> มีตัวตายตัวแทนแล้วมาดูนี่เลย อันนี้ มาดูมาฝั่งนี้สิมาฝั่งนี้ อันนี้พี่โอเป็นต่อนะคะคุณแอนพี่บ๊อบค่ะมาต่อไกลๆมาพี่แจ็คอ่านให้เองมา เมาเองค่ะ อันนี้ช่างโจ้มา
ตังจอ
อันนี้ปกติคนที่ถ่ายรูปเนี่ยไม่ได้เรื่องที่เพื่อนๆด่าแหกโค้งกับคนนี้นะคะ เดี๋ยวพอดไว้ก่อน ค่ะ คนที่ถ่ายรูปบางทีไม่มีเสียงบ้างไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือคนนี้นะคะ ด่าก็คือด่าช่างโจ้นะคะ ด่าน้องโจ้นี่นะคะ แต่งตัวน่ารัก พี่แจ็คอยากใส่เสื้อแบบนี้มาทำงานแต่ว่าใส่ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเห็นนมเห็นนม
ทำไมอ่ะ
มาดูพี่โอ๊ตตัดผมก่อน
เธอชอบโชว์
แต่ดีใจนะที่ร้านเราเล่น Socialcam และ success นะคะ ลูกค้ามาจาก Socialcam เยอะมาก ค่ะ เมื่อเช้าที่บอกว่าช่างที่บอกว่าน้องอ่ะตัดผมอ่ะไม่เปลืองเก้าอี้ก็จริงนะ ตัดผมเลิศมากเลย อันนี้ไล่กรรไกรอย่างเดียวนะคะ
ได้ครับไล่ไปเลย
ค่ะ ที่บ้านไม่มีแบตเตอรี่เหรอคะ <laughs> ยากจนไม่มีเงินซื้อเหรอคะ ถึงมานั่งไล่กรรไกร
เมื่อก่อนเป็นคนสวนครับตัดหญ้าบ่อย
อ๋อ
เลยนิ่ง
<laughs> อ่ะ ตัดไปก่อน
ฝึกมาจากกรรไกรตัดหญ้าก่อนที่จะมาฝึกกรรไกรตัดผม
มันไฟเขียวใช่ไหมก่อน
<laughs> เพราะอะไรคุณถึงตัวเตี้ยคะ คุณพ่อสูงเท่าไหร่
ขอไม่ตอบคำถามนี้ได้ครับ
<laughs> คุณพ่อสูงเท่าไหร่คะ
คำถามคุณหยาบคายมากเลย
<laughs> คุณพ่อเป็นทหารสูง180กว่า
ครับผม
ค่ะ มีลูกชายกี่คนครับ
สามครับผม
มีลูกชาย3 คน แล้วหนูเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
สองครับชายกลาง
เป็นชายกลาง <laughs> ลูกค้าเพิ่งมา
ชายกลาง
แอบสอย ตัดผมสวยอะชอบอะมีความชอบในตัวเป็นผู้ชายหรือว่าชอบแบบชอบในงานศิลปะหรือชอบในตัวลูกค้าหรืออะไรคะ
ชอบในงานศิลปะครับ
ครับ เนี่ย
ผมได้ออก
ตอนแรกยังไงเล่าให้พี่ฟังสิว่าพ่อจะให้ไปเป็นอะไรนะ
พ่อจะให้เป็นทหารเพราะว่าพ่อไม่อยากให้มาทำอาชีพนี้เพราะว่าเป็นอาชีพของผู้หญิง
ค่ะ เป็นอาชีพของผู้หญิงพ่อไม่อยากให้มา
ใช่ครับ
อยากให้ไปเป็นทหาร
ใช่ก็เลยแบบ
ขอเวลากี่ปี
พ่อ พ่อบอกว่าตัดลูกตัดพ่อเลยถ้ามาอาชีพนี้
ใช่ แล้วยอมไหมคะ
ไม่ยอมครับเพราะผมไม่ชอบกฎระเบียบของทหารก็ขอเวลา2 ปี
ตอนนี้เวลาผ่านมากี่ปีแล้วคะ
จะ10 ปี <laughs> ยังไม่ไปไหนเลยครับ
10 ปียังอยู่ที่เดิม
ยังอยู่ที่เดิม
ค่ะ ตอนแรกจะลาออกจากอาชีพเสริมสวยแล้วจะไม่ทำแล้ว จะไปเป็นทหารก็ไม่ได้
จะกลับไปอยู่บ้านปลูกกระต๊อบอยู่ทุ่งนาอยู่คนเดียว่
ก็ไม่ใช เป็นคนจังหวัดบึงกาฬนะคะ แล้วคุณพ่อเป็นทหารอยู่จังหวัดนั้นเหรอคะ
พ่อไปทุกที่ครับย้ายบ่อย
แล้วคุณพ่อลงใต้หรือยังคะ
ยังครับ
จะเกษียณแล้ว
<laughs> พี่ว่า
เกษียณพ่อจะลง
จะเกษียณนะ อยากได้เงินเยอะๆไหม อยากเลื่อนตำแหน่งไวไหม ถามคุณพ่อถ้าอยากเลื่อนตำแหน่งไวไปใต้นะ
อยาก
เนี่ยค่ะตัดผมสวย
เลื่อนได้เลื่อนยศเลยใช่ไหมครับ
เลื่อนยศค่ะได้เลื่อนยศค่ะ
อย่าเลยครับ
ค่ะอันนี้ดูซิตัดผมสวย อันนี้พี่แจ็คแนะนำเลยนะคะคนนี้ตัดผมสวย ทำสีไม่สวยดัดไม่สวย <laughs> พูดเล่น
นั่นไง อย่า
นี่ดูพี่เขาตัดผมกันดูเขาตัดผม
ไอ้สุดท้ายไม่จริงนะสุดท้ายไม่จริง
ยังมีดีกว่านี้ใช่ป่ะ
มีดีกว่านี้
แต่พี่แจ็คชอบในความเป็นผู้ชาย
ผมมีอะไรให้คุณค้นหาเยอะ ดี
พี่จะบอกว่าทำไมพี่แจ็คถึงสนิทกับผู้ชายมากกว่าพวกตุ๊ดพวกเกย์หรือว่าพวกผู้หญิงหรืออะไรอย่างนี้นะ
เพราะว่าพี่แจ๊คเป็นกระเทย
เพราะพี่แจ็คเป็นกระเทย พี่แจ็คเนี่ยชอบผู้ชายเพราะว่าเขาไม่จุ๊บจิ๊บหยุมหยิมอ่ะพี่แจ็คคิดว่าทำงานด้วยแล้วสบายใจ เอามันตรงๆคุยตรงๆไม่ต้องตอแหลใส่กัน
ใช่ครับ
คุยอะไรคืออันนั้นอันนี้แล้วเหมือนผู้ชายอ่ะ เวลาเราไปร้านอาหารนะเวลาทำอาหารเจอพ่อครัวนะคิดว่าอร่อยแน่งานนี้
แซ่บแน่ครับ
แซ่บแน่เพราะใส่เครื่องปรุง
แอบ ไปข้างหลังครัวใช่ไหมครับ
แอบไปข้างหลังครัว มีแต่อะไรไม่รู้พูดเล่น ดู
แอบไปแซ่บกับครอบครัวนี่
วันนี้ขอยอมรับเลยค่ะว่าจะขายสินค้าก็คือขายตัวพ่อใหญ่อู๊ดตัวนี้นะคะ
ขายตัวเลยครับ
ขายตัวสินค้าค่ะ แนะนำจริงๆถ้าของไม่ดีไม่กล้า present นะคะ ของไม่ดีไม่กล้าขาย
ขายตัว
ค่ะ
ไม่แพง
สายตาสั้นเท่าไหร่ลูก
ร้อยกว่า
โอ้สายตาสั้น100 กว่า ตัดผมเลิศอ่ะพี่ชอบอ่ะ
นี่ยืนแล้วครับ นี่คือยืนแล้ว
<laughs> อันนี้ยืนแล้วนะคะ <laughs> โจ้ลองยืนด้วยโจ้
อันนี้ผมนั่งครับ
โจ้ยืนโจ้
บอกอย่างนี้แหละ
ผมยืนนะครับ ผมนั่งดีกว่าครับ
เขาบอกว่า
จะได้เป็นเพื่อนกัน
พี่บอมบอกกูจะเลิกคบมึงก็ตรงนี้แหละ
เอาสินี่ยืนแล้วนะคะ โจ้ไปยืนใกล้ๆให้ลูกให้เพื่อนๆเห็นหน่อย
ผมขอนั่งไม่ได้
ก่อนนะ
ให้เกียรติเพื่อนครับพี่
อย่านะครับพี่อย่าฆ่าผม
ผมให้เกียรติเพื่อนครับ
อย่าฆ่า
เนี่ยค่ะ
เรายังคบไปอีกนานนะ
คบกันอีกนานนะ
โจ้ยังต้อง
ถ้ายืนไม่ได้พี่ไม่ได้เพื่อนเผือกครับ
ยืนไม่ได้ค่ะ
เพื่อนเผือก
เลิศอะชอบ ค่ะ นี่คือผลของการที่คุณไม่ดื่มนมนะคะตอนเป็นเด็กนะคะ แล้วเขาก็บอกดื่ม
ดื่มผมดื่ม
กินแต่น้ำรำข้าว
ผม
แต่ดื่มนมผิดนะคะดื่มเป็นเต้าไม่ดีนะคะ
นมสดมากกว่า
ต้องดื่มเป็นกล่องค่ะดื่มเป็นกล่อง
ชอบนมกล่องครับ
เขาบอกว่าถ้าอยากตัวสูงให้ใช้ให้กระโดดเชือกหรือว่าเล่นบาสเล่นวอลเลย์บอลเล่นบาสอะไรก็ได้ที่มันกระโดด แต่น้องคนนี้อายุ28ละ โดดตึกใบหยกอย่างเดียวค่ะ
เด็กๆกระโดดยาง
สาม บัตรขึ้นตึกใบหยกเท่าไหร่นะ300-400ใช่ไหม
ไม่เคยขึ้นเลยครับ
ขึ้นไปเลยแล้วโดดลงมาชาติหน้าสูงแน่
ชาติหน้าใช่ไหมครับ
ไม่ได้ชาตินี้หรอก ลูกค้าเป็นลูกค้าประจำที่ร้านมาตัดกี่รอบแล้วครับ
สองรอบครับ
สองรอบรอบที่3ตอนนี้หรือเปล่า
ครับ
รอบที่สามแล้วไม่มีรอบที่สี่แล้ว
แล้วหนูรู้จักร้านได้ไง <laughs> ไม่มีรอบที่สี่แล้ว
รอบที่สี่ไม่มีแล้ว
แล้วหนูรู้จักร้านนี้ได้ยังไงครับ
ก็ search ตามในเว็บนะครับ
search คำว่าละเจ้าของร้านสวยเหรอลูก
ไม่
ถ้า search อย่างนั้นคือไม่เจอเลยครับไม่เจอร้านนี้เลย
<laughs> แบบว่า search ดูก็ไม่เจออย่างนั้นนะคะ
ไม่เจอเลยครับ
แล้วหนู search คำว่าอะไรคะตัดผมที่ไหนดีเหรอคะ
ใช่ แถวสยามครับผมอยู่
แถวสยามตัดผมที่ไหนดีแล้วก็เลยมาเจอคนนี้ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
แต่ผมดีด้วยหน้าตาก็ดี
ฝากพี่บ๊อบนะลูกพี่บ๊อบตัดผมสวยดูนะครับทุกอย่างต้องเป๊ะ
หน้าตาก็ดี
แต่พี่แจ็คแอบใบ้นิดนึงนะคะพี่เขาอายุ28แต่เป็นโสดค่ะ แต่ว่าไม่ได้เตี้ยอย่างน่าเกลียดอย่างที่พี่ถ่ายคลิปนะคะตัวจริงเขาไม่ได้น่าเกลียดเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้มีคน
ตัวจริงน่ารัก
ตัวจริงก็
ล็อกตัวเยอะพี่
น่ารัก
ตัวจริงก็มีส่วนดีของเขาบ้างค่ะ แต่ว่าพี่แกล้งเขาเฉยๆค่ะ ตัวจริงไม่ได้เตี้ยมากนะคะสูงก็ประมาณ160 159
159นี่คือราคาอะไรครับพี่
159ค่ะ
ถูกไปไหม
ฝากเพื่อนๆนะคะ คนไหนชอบของแบบชอบชิวาว่าก็มาหาคนนี้นะคะ
ใส่ทันนะครับ
พกพาเลย
พกพาไปสะดวกค่ะ เลิศช่างฉันเนี่ยเลิศจริงๆนี่ แต่ช่างอาร์มวันนี้ไม่ขอพูดถึงนะคะเก้าแดกนะคะ เก้าแดกนะคะ
ยังไม่หาย
ยังไม่หายดีเลย